เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกครั้งหนึ่งนะผม สำหรับวันนี้ก็หายไปนานมากเลยนะผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะ พอดีว่าผมกล่าวผมตั้งใจว่าจะมาลงคลิปในช่วง Battle Pass Season ใหม่ทีเดียวแต่ว่าเปลี่ยนใจว่าจะมาอัดคลิปกลัวกลัวคนดูเหงานะ <laughs> กลัวว่าเหงาจริง ซึ่งตอนนี้เราจะมาเล่นปืน Fennec กันนะผมซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ตัวปืนมันกลายเป็นปืนนอกกระแสไปหรือเปล่านะ เมทเทนผมก็เอาไปทำจนได้ rank Master แล้วนะผมเหมือนกับ Fennec Fennec ก็ได้ rank Master เหมือนกัน วันนี้เนี่ยได้ rank Master กับปืนทั้งสองปืนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ อ้าวมาถึงก็ได้หนึ่งคน อุ้ย โอ้โหเพื่อนไม่น่าห้าวไปเลยโดนทีเดียวสามคนรวด แต่อย่างน้อยผมก็ได้คิวคนหนึ่งก็ยังดีอ่ะมาถึงผมก็ได้ตัวแรกแล้ว เฮ้ยมีบุกเหรอเฮ้ยมีบุกมีบุกมีบุก มีบุกมีบุกตัวมีตัวบุก กระหารมากอะเนี่ยบุก เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนบุกอารมณ์เหมือนมีบุก วางปลาเธอไหม เนี่ยอารมณ์เหมือนมีด้านข้างอยู่ด้วย เป็นเด็กยังดีอยู่ อืมโอ้เลือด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  เฟเนกก็ยังพอได้อยู่นะ มันต่างกันที่ว่าเมทเทนกระสุนมันเยอะกว่า อือหือ ปาดชุดเดียวก็ตายแล้ว เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ถ้าเกิดซีซั่นหน้าเมื่อไหร่พวกเองไม่ได้เล่นแน่นอนนะไคโลกับ เอ็ม สิบสาม เนี่ยเพราะมันโดน nerf แล้วไง นี่ อืมปาดชุดเดียวก็ตาย มีตัวบุกอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่เล่นช้าเกินไป ตายอะแบบเนี้ย reload ก็ต้อง เกมบางเกมก็ค้างนะ เอ็ม สิบสาม ไม่อยากเล่นแล้วอะคือพอดีว่าเล่นจนซะเบื่อแล้วอะ แค่ห้าหน่อยเอาเพื่อนตายคนหนึ่งรับบัฟเลือดแล้วไม่ทัน ตายชัวร์ไปได้โอ้เกมค้างอีก อื้อหือแล้วมันตั้งชื่อก็เป็นใส่เป็นตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้เธอ ไม่ใช้มาไล่เธอไหมอ่ะใช้ระเบิดเนี่ยแหละใช้น้อยนา อือหือ พอดีว่ามือ ลื่นไปหน่อย เสียงเสียง นี่เปิดก่อนเฮ้ยโอ้โห เปลี่ยนเอา ซี บี อาร์ โฟร์ มาเล่นแล้ว เนี่ย ซี บี อาร์ โฟร์ มันยิงทะลุได้อะมันน่ารำคาญอยู่ ไม่ได้พบไม่ได้พบ launcher มายิงว่ะ ไม่ได้พบ launcher มายิง โอเคได้สักทีก็ยังดี เงียบ โอ้ยเฮ้ยปืนไฟตาย ชุดปาดปืนไฟแบบนั้นละตาย ไม่โดนแฮะ เป็นเน็ตมันยิงทะลุไม่ได้เป็นข้อเสียหนักมากเลย โอ้มันโดนหัวด้วย เคเคเคจะไม่มีใครมา ตรงนั้น เห็นแล้วแหละ ว้ายลืมไปว่าปล่อย ลืมไปว่าคุณจะกดค้างต่อที่ไหนได้ไปปล่อยยิงนะไปปล่อยตะกี้ปล่อยจริงไม่ได้ ไม่ได้นู่นจริงผมปล่อยจริงนะ ก็เลยตายฟรีๆนี่ป่าชุดเดียวก็โดนหัวแล้ว อารมณ์เหมือนแฮกอะ เนี่ย ตาย ปาดเรานักตาย สมน้ำหน้าปาดเรานัก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  เอ้ย เอ้ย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 สมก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  โอ้ยเกมเกมกระตุกเกมกระตุก เกมกระตุกตาย โอ้โหเกมกระตุก เดี๋ยวเดี๋ยวหมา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  โอเคเราน่าจะมีโอกาสแพ้สูงอ่ะ เสียวตายอ่ะยังไงก็แพ้น่าจะแพ้ เฮ้ยคะแนนคะแนน คะแนนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออนั่นแหละโอ้โหเกือบเกือบแพ้โอ้โห ดีที่เก็บทันก่อน ตับหวาน <laughs> ชื่อน่ากลัวจัง ชื่อน่ากลัวจะเอาตายด้วย เอ้ยอุ้ย เอาเถอะเด้งกลับ เอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันเจอเรื่องอะไรวะเนี่ย โอเคอย่างน้อยก็ชนะก็ดีเลย ดีที่เจอก่อนไม่งั้นก็แพ้โอ้โห อ่าเดี๋ยวเราไปดูของแต่งปืน Fennec กันบ้างดีกว่านะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่าของแต่งก็มีประมาณนี้เลยนะผมสำหรับปืน Fennec นะอ่า อย่างแรกนะผม magazine สำคัญอยู่แล้วนะผมกระสุนสามสิบนัดไม่พอนะผมหมดไวไปนะผมใส่เป็นสิบนัดนะผมและทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นสีทองนะเมื่อใส่นี้เพราะว่า อันนี้เป็นของธรรมดาอยู่แล้วนะมันเป็นติดนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็น skin epic นะผม เป็น skin epic แล้วก็ดันว่ามันไม่ติดลายก็เลยใส่ลาย diamond ก็เลยเป็นโกแทนนะผมอ่า ก็ถือว่าเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะต่อมานะผมเป็น Strike Foregrip หรือจะเรียกในภาค Modern Warfare ว่า Commando Foregrip ก็ได้นะผมอาจจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและก็ลดแรงดีดหน่อยนะ อย่างที่สามเลเซอร์แน่นอนใส่อยู่แล้วนะผมต้องเป็นอันนี้นะผม โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะผมเพิ่มเล็งเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปก็เป็น เอ็ม ไอ พี นะผมก็เพิ่มความแม่นยำระยะ damage แล้วก็แรงดีดแนวนอนด้วยนะ และห้า ปากกระบอกก็เป็น Mono Suppressor นะเออจะได้เพิ่มระยะ damage และเก็บเสียงนะ เซตนี้นะผมพอจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรกระสุนค่อนข้างจะเกาะกลุ่มแล้วก็นิ่งไม่เล็งช้าเกินไปนะผมเซตนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ ใครคนไหนที่อยากจะลองเล่นก็ลองไปแต่งดูได้นะผมซึ่งแต่ละคนมันก็อยู่ที่ความถนัดนะผมอย่างเช่นเมทเทนหรือว่า Fennec นะผมมันถนัดแต่ละคนนะผมแต่ว่าอันนี้ผมเอาเมทเทนมาเล่นให้ดูแล้วนะสามารถไปดูได้ในคลิปย้อนหลังนะผมสามารถไปดูได้เลยตอนนี้ก็มารีวิวเป็น Fennec แทนนะครับ อ่านี่คือ status นะผมผลบวกของ Fennec ก็มีตามนี้เลยนะอ่า ซึ่งอ่า ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ